ละครชีวิตรักสะใภ้ไฝดำตอนที่ 5จากความเดิมตอนที่แล้วลิลลี่ได้เอาเรื่องของพีทไปเขียนข่าวทั้งเรื่องตอนเขาเป็นเด็กและตอนที่เป็นแฟนกับฟ้ารุ่งทำให้พีทโกรธมากและมั่นใจว่าจะต้องเป็นฝีมือของไฝแน่นอน และวันนี้เขาก็ไปที่คอนโดมิเนียมของฟ้ารุ่งอดีตคนรัก หญิงสาวดีใจมากที่เขามาหาเพราะตัวเองก็กำลังอกหักจากคนรักใหม่อยู่พอดี พีท รุ่งดีใจจังที่คุณมาหารุ่งคิดถึง แต่ผมไม่คิดถึง พีทพูดแบบนี้แสดงว่ายังโกรธลุงอยู่ใช่ไหม รุ้งขอโทษรุ้งไม่ได้ตั้งใจที่จะทิ้งพีทไปเลยนะก็ตอนนั้นรุ้งยังเด็กรุ้งก็เลยหลงผิด คุณไม่ต้องมาขอโทษผมหรอกรุ้งผมลืมไปแล้วล่ะว่าคุณทิ้งผมไปคบกับผู้กำกับหนังเพราะอยากจะได้บทนางเอกเพราะตอนนี้ ผมก็มีแฟนแล้วด้วย รุ้งไม่เชื่อหรอกว่าคุณจะลืมรุ้งแล้วมีแฟนใหม่ง่ายๆเหมือนที่รุ้งไม่เคยลืมคุณเลย ไม่เชื่อก็เรื่องของคุณที่มานี่แค่จะมาถามว่าคุณเป็นคนให้ข่าวกับนักข่าวไปหรือเปล่าเรื่องที่เราเคยคบกัน สาบานได้รุ่งไม่เคยให้ข่าวรุ่งเองก็กำลังดังถ้ามีข่าวเรื่องผู้ชายรุ่งก็เสียหายคุณเองก็เถอะ ทำไมไม่ไปถามแม่คุณล่ะว่าให้ข่าวหรือเปล่าไหนจะเพื่อนๆคุณอีกทำไมจ้องจะโทษแต่รุ้ง ไม่ได้บอกก็แล้วไป ถ้างั้นผมขอตัวกลับก่อน เดี๋ยวสิพีท กินข้าวด้วยกันนะ ไม่ล่ะผมบอกแล้วไงว่าผมมีแฟนแล้วขอตัว เมื่อฟ้ารุ่งปฏิเสธไม่ได้เป็นคนให้ข่าวก็ทำให้พีทยิ่งสงสัยสาวใช้ตัวแสบที่บ้าน หลังจากวันนั้นเขาจึงพยายามหาทางจับผิดเธอทุกฝีก้าว ทางด้านของลิลลี่หลังทำงานเสร็จก็แวบออกไปห้องสมุดเหมือนทุกวัน ตอนไป ไปในสภาพของไฝ สาวผิวดำมีไฝในหน้าหายเข้าไปในคอนโดที่เธอเช่าเอาไว้เพื่อแต่งตัวใหม่ ทำให้พีทที่ไปแอบดักรออยู่เกิดความสงสัย ว่าทำไมไฝเข้าไปแล้วถึงไม่ออกมาสักทีมีแต่ผู้หญิงสาวสวยคนหนึ่งที่รูปร่างคล้ายกันมากแต่ว่าผิวขาวกว่า หญิงสาวคนนั้นเดินออกมาแล้วคุยโทรศัพท์อยู่ ได้ค่ะพี่เอมมี่เดี๋ยวลิลลี่จะรีบไปเดี๋ยวนี้ค่ะ นั่นมันยายนักข่าวที่เราเคยช่วยเอาไว้ตอนรถเสียนี่ มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ที่นี่มันโคราชนะ หรือว่ายายนี่จะจ้างยายไฝมาเป็นสายลับที่บ้านเรา น้อย อย่าให้จับได้ จะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายให้หมดตัวเลย พีทพึมพำเมื่อเห็นลิลลี่ออกไปแล้วเลยดักรอไฝแต่จนแล้วจนรอดสาวใช้ตัวแสบก็ไม่ออกมาสักที นี่ยายไฝมันหายไปไหนเนี่ยป่านนี้แล้วยังไม่ออกมา พีทอดทนยืนรอไฝจนมืดค่ำแต่หญิงสาวก็ไม่มีทีท่าว่าจะออกมาเขาจึงย้อนกลับไปที่บ้าน เมื่อไปถึงก็ปรากฏว่าไฝกำลังซักผ้าตากผ้าทำงานบ้านอยู่ยิ่งทำให้เขาแปลกใจ พอเขาเฝ้ารออยู่จนค่ำก็ไม่เห็นว่าไฝจะออกมาตอนไหน ไฝเธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เอ้า ก็ไฝเป็นคนใส่บ้านนี่บ่ให้อยู่นี่สิให้ไฝไปอยู่ใส่ละคะ เธอออกไปข้างนอกไม่ใช่เหรอ แม่นค่ะ ไปหาเพื่อนแล้วก็ไปซื้อของไปซื้อผ้าอนามัยคุณพีทอยากเบิ่งเป็นหลักฐานบ่คะ ไม่ต้องบ้าใครจะอยากดูผ้าอนามัย ฉันก็แค่สงสัยว่าเธอออกไปแล้วกลับเข้ามาตอนไหน ฉันเห็นเธอเข้าไปที่คอนโดมิเนียมแล้วก็ออกมา แล้วก็ไม่ได้ออกมาอีกเลย วาย แสดงว่าคุณพีทแอบตามไฝไปแม่นบ่คะ ไม่ใช่ ฉันก็แค่บังเอิญไปหาเพื่อนแถวนั้นพอดี อ๋อถ้าอย่างนั้นก็แล้วไปค่ะ ไฝออกไปเอาของกับแม่บ้านที่เฮ็ดงานอยู่คอนโดนั่นล่ะค่ะ เป็นเพื่อนกัน แล้วไฝก็ออกทางประตูหลัง แล้วก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์กลับมา มีหยังบ่คะคุณพีท ถ้าบ่มีหยังเดี๋ยวไฝซักผ้าก่อนถ้าเกิดผ้าบ่แห้งคุณนายก็สิด่าอีก ไฝแก้ตัวแล้วรีบหันกลับไปซักผ้าตามเดิม ในใจนึกกังวล ว่าเธอจะต้องระวังตัวให้มากกว่านี้ เช้าวันต่อมาพีทไม่มีเวลามาเฝ้าไฝเพราะต้องขึ้นกรุงเทพทำให้ไฝได้มีเวลาเขียนข่าวมากขึ้น แต่หลังจากนั้นเมื่อพีทกลับมาเขาก็มีสีหน้าไม่ค่อยดีนักจนคุณนายสวยสีต้องถามเป็นอะไรไปลูกพีทสีหน้าไม่ค่อยดีเลย ก็ทางคุณจี๊ดผู้จัดละครที่ผมรับเล่นนะสิครับ เขาเห็นรูปบ้านเราที่ผมเผลอเอาไปลงในอินสตาแกรมเขาก็เลยอยากได้บ้านเป็นสถานที่ถ่ายทำละครเรื่องใหม่ที่ผมรับเล่น โอ๊ย ไม่เอาหรอกลูกแม่ไม่ชอบคนวุ่นวายอีกอย่างคนในกองถ่ายเยอะจะตายเปลืองเงินแม่ไม่มีเวลามาต้อนรับขับสู้หรอกลูก ผมก็คิดอย่างนั้นแหละครับแม่ ผมไม่ชอบความวุ่นวาย เนี่ยคุณจี๊ดเขาก็เสนอเงินให้วันละ20,000เป็นค่าสถานที่ ผมก็ว่าผมจะปฏิเสธไปผมเกรงใจแม่ด้วย20,000เหรอลูกตายไม่วุ่นวายหรอกลูกดีออกคนเยอะๆคึกครื้นดีแม่ชอบ เอ้า เมื่อกี้แม่บอกว่ามันวุ่นวายไม่ใช่เหรอครับ แม่พูดเมื่อไหร่ไม่ได้พูดตาพีทนี่ยังไม่ทันแก่เลยหูฝาดหูเฝื่อนไปแล้วลูกคนนี้ แม่ไม่เคยพูดเลยว่ามันวุ่นวายแต่บอกคุณจี๊ดด้วยนะว่าถ้าจะให้เลี้ยงข้าวคนในกองถ่ายแม่ขอคิดเพิ่มวันละ 5,000 บาท แล้วแม่จะเอาอาหารที่ไหนมาเลี้ยงคนเยอะๆอย่างนั้นล่ะครับแม่ จะไปยากอะไรแล้วก็นางไฝกับนางแตงไงให้เงินมันเพิ่มคนละ100เดี๋ยวมันก็ดีใจกันตีปีกพับๆที่ได้ค่าขนมฟรี แม่ว่าอย่างนั้นล่ะครับ ว่าอย่างนี้แหละจ้าไปบอกคุณจี๊ดได้เลยว่าแม่ตกลง คุณนายบอกลูกชายแล้วเอาเรื่องนี้มาบอกไฝกับแตงอ่อน ลิลลี่ได้ยินอย่างนั้นก็อยากจะร้องไห้มีงานให้ทำเพิ่มขึ้นแบบนี้จะเอาเวลาที่ไหนมาเขียนข่าว ทำหน้าแบบนี้ดีใจละสินางไฝ ได้ค่าขนมเพิ่มตั้งวันละ100ค่ะดีใจ ดีใจอีหลีค่ะคุณนาย อุ้ยดีใจจนร้องไห้เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจ ฉันน่ะใจดีอยู่แล้ว ค่ะคุณนายคุณนายใจดีหลายหลายไฝซาบซึ้ง ไฝขอตัวก่อนนะคะไฝทำใจยังบ่ได้ ได้เงินเพิ่มมาวันละ100ไฝตกใจ อุ้ยนางคนนี้ได้เงินแค่100 บาทดีใจจนร้องไห้เลย ไปบอกนางแตงอ่อนก่อนดีกว่า คุณนายสวยสีรีบไปบอกข่าวดีนี้กับแตงอ่อน ข้างฝ่ายแตงอ่อนเองก็กระดีกระดาที่จะได้เจอดารามากมาย เผื่อว่าตัวเองจะได้เป็นดารากับเขาบ้าง ว้ายกองถ่ายมาถ่ายที่บ้านแสดงว่าจะมีดารามากมายเลยใช่ไหมคะคุณนาย แน่สิจ๊ะนอกจากลูกชายฉันจะเป็นพระเอกมันก็ต้องมีพระรองหล่อๆทั้งนั้นแหละแกเตรียมตัวทำกับข้าวแสดงสุดฝีมือเลยนะให้มันคุ้มเงิน 5,000 ที่เขาจ้างฉันนะนางแตงอ่อน หุยได้อยู่แล้วล่ะค่ะคุณนาย ฝีมือพี่ไฝทำกับข้าวนะ ภัตตาคารยังต้องซูฮกเลยค่ะคุณนาย รับรองว่าทุกคนจะต้องชมคุณนายแน่ๆค่ะ เผลอๆคุณเขาอาจจะเพิ่มเงินให้คุณนายก็ได้นะคะ เออจริงของแกนางแตงอ่อน ถ้ากับข้าวมันอร่อยถูกปาก เขาก็อาจจะเพิ่มให้ฉัน แหม แกนี่มันความคิดดี ไปไปไปเราไปเตรียมตัวกันดีกว่า ไปเซตเมนูอาหารกันดีกว่า ว่าจะทำอะไรเลี้ยงแขกดี จบไปแล้วนะคะสำหรับสะใภ้ไฝดำตอนที่ 5 ค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ คลิปหลังจากที่ได้ถามอายุของผู้ชมไปเมื่อวานนะคะ ก็ปรากฏว่าผู้ชมของตั๊กเนี่ยมีตั้งแต่ 5 ขวบไปจนถึง 55 ขวบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่แทนตัวตัวเองว่าพี่แล้วนะคะ เพราะว่ามีทั้งคนเป็นน้อง รุ่นน้อง รุ่นพี่ รุ่นน้า รุ่นที่สำคัญรุ่นลูกก็มีด้วยค่ะสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ตั๊กก็มีคำถามประจำท้ายคลิปค่ะ ว่าระหว่างเรื่องสะใภ้กาฝากสะใภ้สลัม แล้วก็รักต้องอ้วน ชอบเรื่องไหนมากกว่ากันคะ เรื่องหน้า ตั๊กจะได้เอาเรื่องทำนองนี้มาเล่นให้ฟังอีกค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ